เออวาง วางก่อนวางก่อน เออแล้วยืนนี่
โห เหมือนจะเลทว่ะ
<laughs> พูดพูดพูดเอ่อความสามารถ
พูดปุ๊บมัน
Wraith ปุ๊บ Wraith ว้ายโอเคใช่
ร้อย
Wraith
เลท จุติห้า
อ๋อ มันจะติดได้กี่รอบนะเกมนะยี่สิบรอบ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
อืมจะเป็นสีดำป่ะยี่สิบอ่ะ
ใช่ ใช่
อืม
อืมสีแดงก็พอแล้ว
เป็นดำทอง
สีแดงก็พอแล้วถ้าเราชอบสีแดงอะใช่ไหม
ไม่ชอบสีชมพูพอละ <laughs> ยี่สิบมันก็
แล้วแต่มันจะเป็นมันจะเป็นดำแดงดำอันนี้ไปอ่ะเออ
เฮ้ยนี่เรา
ก็ยังดีเนาะให้ตะเกียง
อันนี้เรามาล่าผีหรือเรามาไอเนี่ยเรามาติดกล้องวงจรปิดให้บ้านผีป่ะ
ไม่ครบเลยนี่หว่า เอ้ยมันของเวลอะไรวะเนี่ย
ของเวลสองกับสามสองกับสาม
อ๋อไฟบนหัวอย่างน้อยก็ยังโอเค
มีสมุดเวลสอง ของไม่แย่นะ
เฮ้ยของดีเลย
แค่ไม่มีธูป กับตะเกียง
เนี่ยรู้สึกว่าของที่ดีที่สุดคือเนี่ยกล้องวงจรปิด ไป เบนนุกไปเราไปติดกล้องให้บ้านแล้วเรากลับบ้านกัน
นะ
อืม
อ่า
security cam ชัดๆเนี่ย
โอ้แล้วมันไม่มีเครื่องวัดอุณหภูมิกับ อี เอ็ม เอฟ ให้อีเหี้ย
เอ้าจุดเลยเหรอจุดไหมอ่ะ
ไม่มันไม่ดับมันไม่มีวันดับ
อ๋ออันนี้มันคือนี่ปะอันนี้มันคือเทียนปะอ้าวเราไม่มีธูปดิทางนั้นอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ไม่มีเราจะไม่มีธูปไม่มี เอ็ม เอ้ยไม่มี thermo อะไรแบบนั้นอะ
อืม เอาอะไรไปอ่ะ <laughs> เอาอะไรไปอ่ะ เอ้ยเอ้ยมีสมุดดิเอาสมุดไปยัง
เนี่ยเอากล้อง Spirit Box แล้วก็สมุดเอามาแล้วมาแล้ว
หาห้องก่อนนะ
โอเค งั้น
หา
ค่อย
เดี๋ยว
ห้องอะมันต้องหาห้อง
ว่ากัน
งั้นเดี๋ยวกูเอาตะเกียงไปแล้วกัน
อุ้ยมันหาห้องยากมากเลยนะเนี่ยมันไม่มีของให้หาเลยอะ ต้องคุย Spirit Box เอาอะ
นะครับ
เนี่ยเจอแล้วแหละอยู่นี่มี
คนของ
ghost orb ด้วย
ห้องไหนอ่าโอเคกดออก
ห้องครัว
ห้องน้ำ
ห้องน้ำไหนชั้น
ชั้นสองเหรออ๋อห้องน้ำไอห้องน้ำนี่แล้วเหรอ
ข้างล่าง ข้างล่างข้างล่าง อืมสวิตช์ไฟน่าอยู่ข้างบน
ห้องน้ำชั้นล่าง
นุกตั้งกล้องยังในห้องอ่ะ
อ๋อ
ตั้งแล้ว
โอเคนี่ตั้งทางเดิน
โอ้โหไฟตะเกียงมันสว่างมากเลยนะเนี่ยทำเป็นเล่นนะ
ใช่
ใช่ ห้องน้ำเล็กๆนี้ใช่ปะนุก
ไม่หน้าห้องน้ำใช่มีกด
อ๋อทางเดิน
คือแบบมัน
งั้นเดี๋ยวนี้ตั้งกล้องทางยาวให้
คือมันคนละขั้นกับเทียนเลย
คนละขั้น
เออแบบแม่งห่างกันแบบแยกชนชั้นอย่างชัดเจนอะ ขณะที่เทียนเล่มหนึ่งกับเล่มสองมันยังไม่ได้แยกเท่าไหร่ ห้องน้ำเหรอตะกี้เห็นควันออกมาทางเดินนี่ด้วยนะ
เนี่ยเนี่ยทางเดินทางเดินทางเดิน
เฮ้ยเปิดประตูประตู มันบอกว่า เดินเบาๆด้วยนะมันจะนอน
มีไฟม่วงปะวะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
มีแค่สมุดแล้วก็ spirit box เลยหลักฐานอะ แล้วก็
เอาอย่างนี้ถ่ายถ่ายรูปมันติดปะวะมันโอเคมันติด interaction
กดออฟไป
Ghost Orb แต่ก็อย่าเพิ่งตัด Mimic โอ้มีผีเร็วๆสองตัวเนี่ย
คิดว่ามันน่าจะมันน่าจะให้สามหลักฐาน
อันนี้เราเปิดไฟยัง
เอ้ยเขียนเขียนสมุด เขียนสมุด
โอเค
แทบจะไม่เห็นว่ามันเขียนแต่ว่าได้ยินเสียงอย่างชัดเจนด้วยไมโครโฟน
โอ้โห Revenant แม่
อืมอืม
ไม่เขียนมันเลยมึงเอาสมุดมากี่เล่มเนี่ยเดี๋ยว
กดเลย
เขียนเล่มเดียว
เขียนมันเลยเนี่ยเขียนไม่หยุดเลย
มันจะให้กี่หลักฐานมาเนี่ย
น่าจะสามนะคิดว่า
น่าจะสองปะ
ไม่ว่าสามอ่ะเขาถ้าถ้าสองเขาจะคงบอกว่ามันไม่ครบหรอก
ใช่
ไอ้กล้องนี้มัน
ถ้าอีกถาอีก
ไอ้กล้องนี้มันทำงานอย่างไรกล้องบนพื้นอ่ะ
เกลือไม่มีเนาะ
เกลือไม่มีไม่มีไม่มีกล้องบนหัวเหรอกดตัวทีค้าง
มีไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่กล้องหัวกล้องเนี่ยกล้องที่อยู่กับพื้นอ่ะอันนี้คืออะไร motion เหรอ
motion ไงใช่มันจะตามผี
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยปะเนี่ย
ตะเกียงยังเอาอยู่ไหม
มันดูมันหันอ่ะมันดู
หันหันตามผีอ่ะใช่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  ใน
แต่ถ้ามาหมุนรอบๆนี่คือมันในนี่ปะมันไม่เจอผี
ยังไม่เจอยังไม่เจอหมุนอยู่
ค่า sanity เจ็ดสิบแปดสิบโดยรวมแล้วก็ในรถมีตะเกียงกับ motion นะจะเอาอะไร มีตะเกียงสองแล้วก็ motion สามเอาอะไร
ใครปิดประตูวะอ๋อโอเค
มันตะเกียงแล้วแม่งให้ฮันเลย
ตะเกียงเนี่ยตะเกียงตะเกียง
<laughs> ล่อแม่งให้ฮัน
เอ้าเราไม่ได้เปิดคัทเอาท์เหรอ
ใช่ยังไม่ได้หาเลย
ไม่ได้เปิด
ต้องหาก็ได้มั้งมันได้สองหลักฐานแล้วอะ
ไปเป็นจริงเราไปลด sanity แล้วก็รอมันฮันเลยก็ได้นะ
อืมใช่
จริงๆจะบอกว่าไม่ต้องใช้ไมโครโฟนแล้วก็ได้เพราะว่ามันไม่มีบัญชีในตัวเลือก
เออ
อะไรเดี๋ยวตะเกียงมาถือเล่นเดี๋ยวไม่รู้ว่าทำอะไร
เฮ้ยไมโครโฟนมันเวลอะไรอ่ะ
สอง
โอ้ไม่ใช่สามหรอวะ เสียดายสามสามนี่โคตรดีอ่ะ
น่ะ น่าสาม
กูแบบเปิดกูเปิดเปิดฟังเลยอะเปิดฟังแล้วแล้วดูว่าระยะมันใกล้หรือยังแล้วค่อยปิดอ่ะ
เดินเดินหลบได้เลยปะ
ไฟแช็กอยู่ที่ใครอะ
ไม่ได้เอามาไม่มีใครเอามาเลยไฟแช็กอะอ่ะเอามาให้อะ
ไม่มีใครเอามานะ
ก็เห็นจุดตะเกียงกันแล้วก็จบเลยอะ
อืม
ฟังเสียง
เอามันต้องใช้ด้วยเหรอในเมื่อตะเกียงมันไม่มีวันดับเนี่ย
มันใช้จุดตะเกียงไง
ก็ผีมันเป่าได้
ผีมันเป่า มันได้เล่นประตูมั้งปะ
เล่น
เล่นไปทีเดียวแต่ไม่ทันได้สอง
อ๋อโอเคโอเค motion ยังดังอยู่นะ
อยู่บนรถสักคนหนึ่งก็เลยนะ จะดูว่ามันฮันตอนกี่เปอร์เซ็นต์อะ sanity
ได้เดี๋ยวดูฮะ
จะจะให้มันฮันแล้วเนี่ยเอ้ยแต่มันไม่ต้องเช็คก็ได้นี่หว่ามันมีแต่ตัวเร็วทั้งนั้นเลย
มี เออมันมีแต่ตัวแบบ
ในวันนี้ก็ช้าเป็นเต่าเลยไฮเยมันก็ต้องเร็วเป็นพิเศษหน่อยอะ
อืมอืม
มันมันเก่งตอนเริ่มเกมเนี่ย
เราฟังเสียงเอาก็ได้ถ้าเป็นตัวธรรมดาก็อืม
รอไปเลย ฟังเสียงเท้าก็ได้มันแยก
เฮ้ยเฮ้ย
ฟังเสียงเท้าก็
ได้หมดเลยสามตัวเนี่ย
airborne airborne มันมาแล้วอย่า
ตาม
อย่ามาอยู่กับกุ้ง
ในวันนี้ก็ช้าเกินเนี่ยไทเยก็ความเร็วมันคงไม่ใช่ปกติแน่ๆเมย์ก็เมย์ก็ถึงจะปกติอะ ก็นั่งฟังเสียงเดียวพอ
ตอจุ อืม
ไซตี้เท่าไหร่แล้ว
ไม่รู้ไม่รู้
น่าจะ
นี่
ล่าสุดเจ็ดสิบแปดสิบอะ
นี่นั่งอยู่ที่แอบที่มืดๆแล้วลด
เฮ้ย
sanity กัน
เปล่าเปล่า
เราเล่นปะหรือผีเล่น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กดไปโดน
โอเค นึกว่าย้ายห้อง
อ๋อมันฮันแหละ
แอบไหนได้นะโต๊ะกินข้าวปะเราสามารถจูงโต๊ะกินข้าวได้ปะ
ถ้าถ้าจะโต๊ะจูก็ได้แต่ถ้ามันไม่เกิดอะโต๊ะเนี้ยเนี่ยเนี่ยเคาน์เตอร์เนี้ยจูได้ถ้ามันไม่เกิดทับอะ
เอาแบบไม่จูเดียวแบบหลบอะ
อยู่ชั้นบนอ่ะ
หลบก็ต้องเอ้ยปิดประตู
เฮ้ยมันเล่นประตูมันเล่นประตู มันเล่นประตูส่องก่อนเลย
เหี้ยแล้วตอนนี้เนี่ยนะ
คิว ไม่มีวะ เฮ้ยแอร์บอลมาอีกแล้วกูโดนแน่นอน นั่นไง
ไม่มีวี
อ๋อนี่ไงเนี่ยมันเล่นประตูนี้เลยแต่ไม่มีอ่ะ
เอ้ยนี่ไง ไม่มีไม่มี
ชอบการที่มีการแบบว่าเปิดวาล์วก่อนแล้วก็จุดไฟแบบมี delay นิดนึงอะ ตะเกียงหายไปไหนอันหนึ่งวะ
ไปดูกล้องให้ดีกว่า
Surprise, motherfucker.
อุ้ยโคตรเร็วเลย
เร็วก็ทายเย
เห็นมึงเหรอ
เออดิเอือ
อ้าวเรเวอเรนต์
มันไม่มีมันไม่มี cooldown เลยอะแบบเกิดมาแล้วก็ใส่เลยอะ
ดูอีกรอบ ยังหันอยู่ปะ
หยุดแล้วมันหันฆ่าคนเดียว
อ๋อ
รอรออีกรอบก็ได้คิดว่ามันเข้าเฟสล่าแล้วตอนนี้แต่ตอนนี้ไซตีกี่เปอร์เซ็นต์วะ
เออ
เฮ้ยล่าอีกแล้ว
หันหันหัน
เฮ้ย Revenant
โอ้โหเรเวนเนน
โอเค โหเดินโคตรช้าเห็นในกล้องละ
ตะกี้มันเกิดปุ๊บแล้วมันวิ่งใส่เลยคือแบบมันไม่มี cooldown เลยเว้ย
มันเห็นนางไงอืม
นี่นี่ไม่ไปยืนตรงนั้นเรามีแต่ผีเร็วตั้งสองตัวอ่ะ
ใช่ก็เลยตอนตอนที่มันเล่น
ไม่ยืน
หยุดแล้วหยุดแล้ว
ประตูนี้แบบไม่อยากจะเข้าไปดูเลยอะไอ้เหี้ยตอนที่มันเล่นประตูอะ
เฮ้ยชิวชิวไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราไม่เสียตังค์สักบาทด้วยหมดนะ
น่าจะหายหันแล้วมั้ง
เลิกแล้ว
ถ้ากูนั่งแอบแล้วกูไม่ได้ปิดไฟฉายเลยนะเฮีย
อ๋อมันไม่มียาให้กินด้วยนี่หว่าหมูนี้ แต่มันก็ไม่ต้องกินอยู่แล้วปะ อย่าลืมตอบเด้อ
มาเราขึ้นขึ้นขึ้นรถมาแล้วขึ้นรถมาแล้ว <laughs> ขึ้นรถมาแล้วหาอาจจะหาไม่เจอแต่ขึ้นมาแล้ว
ให้สองหลักฐาน โอ้โหได้ตังค์โคตรเยอะ
เกิดตรงไหนยังไม่รู้เลย
เกิดในห้องน้ำ
เกิดในห้องน้ำเลย
ห้องน้ำ
เนาะ
ผีคานปะ
ผีคานผีคาน
อืม
ซาดาโกะคานมั้ง
มีแต่อุปกรณ์ที่แบบมันต้องไปนั่งจุ่มหามันมั้ง
ดีนะสมุนมันไม่ต้องมานั่งจุ่มหา
ที่แอบเยอะดีวะ
ใครปิดประตูอะนุกอะ
นี่ปิดนี่ปิด
ไม่ นิ่งเงียบกิ๊บ
เอ้ย ห้องข้างล่าง ผีมาจากข้างล่าง เสียง อันนี้นุกเปิดปะ
ประตูเหรอ
<coughs>
ไม่
ประตูนี้ปิด
ไม่ ไฟเนี่ย ไฟห้องเนี่ย
อืมกูไม่ได้เปิด
ไม่
เออ มันเปิดเอง
นั่นเหรอโอเค
เออ
ห้องเนี้ยนะ
เออ เนี่ย ห้องกลางเนี่ย เปิดเอง ไฟอ่ะ นี่ปิด
อันนี้มึงปิดเหรอ
ใช่ใช่ เอาเปิดก็ได้อะ
แน่ใจเหรอ
เออ กูปิด
โอเค
ไม่มีโกดออก
แต่ตะเกียบไฟมันเปิดเอง รู้ว่ามึงเปิด เลยถามว่าห้องเนี้ยได้เปิดหรือเปล่า เออ นี่นี่ใช่เลย ไอ้พาราโบลิกมันอยู่ห้องนี้เลย ปิดไฟได้ไหม จะดูดอท
ปิดได้
ดอทวางกับพื้นนี่มันเห็นป่าวะ เวลามันเดินอะ
เห็นแต่นิดนึงอะต้องตั้งใจดู
เห็น
แล้วถ้าวางบนบนเก้าอี้แบบนี้
หมดเก้าอี้ก็ได้
โอ้โห วางยากว่ะ
ถืออะง่ายสุด <laughs> ถือน่าจะเออใช่ใช่ถือ
โอ้โหถือเลย มัน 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 มันก็ง่ายแหละแต่ว่าการเอาชีวิตรอดมันไม่ง่ายดิ
เออฉัน อืม
<laughs> มันไม่มีกด E เอ้ย มี เอ้ย วาง กด E วางได้นี่หว่า โห โง่ตั้งนาน นี่ไง อ้าว โอเค แม่ง ไม่ติด เฮ้ย นี่ไง โอ้โห โยนทำไมเนี่ย
ไอเปลี่ยนโหมดไออันนี้นี่กดอะไรนะ
เป็นหมดอะไรอะ หมดพูดอะนะ
ไม่ไม่ไอไอเสาอากาศอะ
ผมลองถามนุกดูหรือว่ามันอยู่ตรงนี้วะ มันอยู่ตรงประตูป่ะเนี่ย
ขอพาราโบลิกใหม่เดียวแม่งนั่งฟังเดี๋ยว
ฟังอยู่ ฟังอยู่ ไอเซนเซอร์นี้มัน detect เราปะ หรือว่าไม่ detect เรา
ไม่
นี่ไง ผีแม่งเดินอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย หน้าบ้านเนี่ย เนี่ย
อืมอยู่นี่อยู่นี่อยู่ในห้องหรือเปล่าวะ
รัวๆเลย แต่ห้องมันอยู่ไหนวะ
เนี่ยห้องเนี้ยดับตะเกียง
มันก็ตรงนี้แหละดับตะเกียงแล้วเนี่ย
แต่มันไม่มีควัน
area มันกว้างอยู่แล้วนะ
แปลกเหมือนกันไม่มีควัน
โอเค
เอากำลังจะถามเลยโอเค
โอเค ก็แสดงว่ากลางบ้าน นี่ไง มีควันแล้ว
นี่นี่นี่ควันขึ้นแล้วแสดงว่ามันอยู่หน้าโอ้โหเฮียอยู่ได้เฮียมาก
เฮ้ย เรามีที่ซ่อนตรงนี้ไง เนี่ย แบบเกิด เกิดกับผีเลยอะ
เนี่ยอย่าอย่ามาดำกูนี่
เฮ้ย เปิดไฟอีกแล้ว ผีชอบเปิดไฟนะเนี่ย เนี่ยมันเปิดไฟอย่างนี้อีกแล้ว แต่ไม่มีรอยนิ้วมือวะ
ไอ้เหี้ยกูเช็คเวทยังไงวะเนี่ย
วาร์ปต้องวาร์ปใส่บ่อยๆอ่ะ
มี อี เอ็ม เอฟ ปะ
ไม่มี
ไม่มี
วาร์ปใส่ก็อย่าอยู่ตรงเนี้ย ถ้าอยู่ตรงนี้มันก็อยู่ตรงนั้นแหละก็อยู่ตรงนั้นตลอดไปอ่ะ
อีเหี้ยแล้วมีเรียวเจน what the fuck
ได้ยินเสียงมันวิ่งเร็วก็ เตรียมเลย
ยังไงก็การันตีตาย
ไม่ไม่ตายหรอกก็ออกมาดิ <laughs> เดินเลยถ้าได้ยินเสียงตัวเร็วๆอ่ะ
อืมมีโมลอยโอ้มีมิกทุกตัวเลย เช็คกดออกอีกทีได้นะ
โอ้ยมันดับไว้หา หาไอเทมเพิ่มอ่ะ แอบก่อนก็ได้นะ
เดี๋ยวอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวจุกโต๊ะกินข้าวมันสามารถวนรอบได้ปะวะเอ้ยมันเห็นป่ะเวลาเรา
วนได้วนได้วนได้
ถ้าเรานั่งมันเห็นป่ะ
ต้องนั่งจุกนั่งจุกได้หมดเลย
นั่งเลย
ยังอยู่ห้องนี้อยู่อะ motion อยู่นี่
โอเค
ห้องเดิมมันใช่ปะ
ใช่
ผีไม่ไปห้องอื่นเลยใช่ปะ
ไม่นะไม่เห็นว่ามันย้ายเลย
ใช่มันเดินมาเดินไปมาเดินไปมาอยู่แค่เนี้ย motion มันมีแค่สองอันอะ
เติร์ดมี เติร์ดมาเอาเป็นเซนเซอร์แปะไว้แถวที่มึงอยู่ด้วยอันนึง
ต้องแปะไว้ตรงทางขึ้นบันไดอีกสักอันก็กำลังดีเลย
เนี่ยงั้นเดี๋ยว
แล้วก็ฝั่งห้องน้ำฝั่งห้องครัวอีกสักอันนะจะได้รู้ว่ามันไปไหน
แปะตรงที่ตัวเองอยู่ใช่ไหมเผื่อดูว่าเป็นเวท
ใช่
อืม
เปล่าใช่ไหม
อืม
A few moments later.
ตอนนี้สี่สิบสี่จากสี่สิบเจ็ดเหลือสี่สิบสาม อ๋อยังอยู่ในห้องอยู่ผีอะ สี่สิบเอ็ดละสามสิบเก้า ฮัน
งั้น สามเก้าเหรอ
อืม
ฮะเสียงไปไหนอะ
ไม่ได้ยินเสียง
ขึ้นชั้นสองปะ
ตัดเดี๋ยวเจียนทิ้งเลย
ไม่ได้ยินเหมือนกัน อืม
โมลอยด้วย
เฮ้ยได้ยินได้ยิน
ได้ยินไม่ไม่ไม่ใช่ไม่
แต่ปกติอะ
ตัวตัวตัวเดินธรรมดานี่แหละ
โอ้ยเชี่ยฟังไม่ทัน
ไอฮัน
ต้องตัดทวินด้วยวะ
ฮันตรงนี้เลย
เอาใหม่ดิ
ทวินเดี๋ยวพึ่งก็ได้ ถ้ามันไม่ได้ยินตั้งแต่แรกแล้ว
ไม่ได้ยินอ่ะ
อืม
รู้สึกว่ามันเดินปกติอะปกติแบบไม่มีทางช้าทางเร็วอะปกติแบบปกติปกติ
ไม่มีเรลเจนนี่จะนั่งแอบใต้บันไดละ
แบบที่เดิมนะ
นี่มันไม่ให้อีกหลักฐานปิดสวิตช์
ไม่ต้องปล่อย
ให้เปิดไหม
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
ปล่อยปล่อยนะ
ปล่อยเลยปล่อยปล่อยแช่ไปเลย
แม่หรือเปล่าหนอปิดสวิตช์อ่ะโยนของเก่ง
ที่มันเปิดไฟไหมเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่มันเปิดไฟเออตัดทิ้งเลยแม่
ตอนแรกเหรอ
เออตัดแม่ได้นี่หว่าเออลืมไปเลยว่ามันเปิดไฟ
แม่ไม่เปิดไฟ
Two thousand years later.
แสดงว่าอี
เมื่อกี้กูรู้สึกว่า
หัน
มันเฮ้ยเดี๋ยว
หันหัน ไม่ได้ยินเสียงอะ
เออมันไม่ได้ยินเลยอะ
ไม่ไม่แป๊บได้ยินได้ยิน
ปกตินะ
เหมือนจะเป็นทวินนะเนี่ยช้าช้ากว่าปกติหน่อยหนึ่งอะ
เหรอ
ไม่ไม่มีหมีกับทวินช้าช้า
อันนี้คือชามันรู้สึกมันปกติจังวะ
เชี่ยไม่ได้ยินเลย
แต่เสียงโคตรเบาเลย
นั่งกับเบนซ์ไหมไปเราไปนั่งกับเบนซ์กันเถอะ
นี่ตั้งอยู่ใต้บันไดอะนั่งได้
<laughs> มาช่วยกันฟังไหม
แต่แต่น้องไม่ดับแล้วนะตะโกงตะเกียงเนี่ย
เนี่ยดับหมดเลยเนี่ย
มันเกิดไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวจุดนะ
เกิดนี่เลยเกิดตรงนี้เลย
เกิด
โดนของตรงเรา
นะเนี่ยเดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะเป็นคนคนนั้นปิดไฟบนหัวด้วย แอบไม่ปิดไฟบนหัวไม่เอานะ
เออว่ะ
<laughs> แอบตั้งนาน <laughs> เดินเข้ามาจ้าเอ๋ตัวเอง ก็คือถ้ามันไม่มีกล่องเนี่ยจริงๆตรงนี้แอบไม่ได้ใช่ไหม
ถูก กล่องไหนโอ้ย อ่ะทวิน
เอ้ยอันนี้มันเร็วขึ้นเนี่ย
ทวินทวิน
ใช่ใช่ทวิน
เฮ้ยเฮ้ย ลองลองเซฮายไหม
มันไปเกิดที่อื่น มันไออีกตัวหนึ่งมันเกิดที่อื่นมันไม่ไม่ได้เกิดตรงนี้
อืม อันนี้ทวินทวินร้อยละ ไอตัวหลักกับมันเกิดตรงนี้เดินช้ามาก
ตะกี้มันไปเกิดห้อง
อีกตัวไปเกิดห้องครัว
ห้องครัวที่แอบไปเกิด
ใช่
เออ
ดีนะมาแอบเนี่ยไม่งั้นน่ะโดนมันกินแน่ห้องครัว
นี่ไงคิด
มันเกิดทับ
นี่ไงคิดถูกแล้วที่แบบว่ามามารวมด้วยช่วยกันฟัง
อืม โอ้ย
<laughs>
ทวิน
โอ้ดูดินุกศูนย์ เห็นนะศูนย์
ศูนย์
ศูนย์อยู่แล้วนั่งกันนานมันมันเยอะเพราะนี่ไงมันน่าจะลดได้ประมาณสามสิบอะสองคนอะ
ศูนย์เลย ทำไม ทำไมเขาต้องให้คนกลัวผีมาท้าผีวะ
ทวินเย่ อีกรอบปะ
รอบไป
อืม
เอาอะไรไปดีวะเหมือนเดิมวะไมโครโฟน ก็ดอท ก็
โย motion motion แม่งสำคัญวะเดี๋ยวเอาช่วยวางแล้วกัน
เสียง
แต่ตอนหามันไม่สำคัญนะดิมันสำคัญตอนที่แบบเราหาเจอแล้ว
อืม
อยากรู้ว่าตัวอะไรที่เกลียดที่สุดในผีทั้งหมดเกลียดจินมากสุดแล้ว
อืม เออดูยากอะมัน
ถ้าไม่มีคนเอาคือต่อให้เอาอีไปวางไว้กล่องไฟบางทีมันก็ไม่เล่นเลยเว้ย
ต้องจูกแล้วก็เปิดไฟเอาอะถ้ามันบูทก็ใช่ เจอปะ
เคยเจอจินที่ทำตัวเป็นเฉดอะ
ไม่ อืมเจออยู่เจอบ่อยอยู่
หัวจะปวดมากๆเลยแม่งแบบอะไรวะ
ไอยูเลอีกตัวหนึ่งประตูไม่เคยจะปิดให้อ่ะ
เอ้ย อันนี้อันนี้ปิดบ่อยมากเลยตอนเจอยูเลปิดตึงปิดตึง เนี่ยแสดงว่าต้องเล่นด้วยกันเว้ยเราจะได้แบบว่าหักลบสิ่งที่เราแพ้ทาง เฮ้ยเงียบจัดเลยวะ
ก็เหมือนเมื่อกี้ โอเคอยู่ข้างบน
ชั้นสามเหรอ
เก้าอี้โยกเก้าอี้โยกชั้นสอง
โอเคได้ยินละ
ห้องที่กูวางตะเกียงนี่นะ
วางไงดีวะ เอ่อปรับ
ห้องไปเลี้ยวซ้ายหรือขวาเข้าไปอ่ะ
ซ้าย
โอเคห้องนี้
นึกว่าเสียงเสียงไมโครโฟนไม่ใช่เสียงคนเหนื่อยนี่หว่า ถือไมโครโฟนรอแล้ว
น่าจะขาดแค่สมุดปะ
โยนของอ่ะ
เข้ามาแล้ว
โอเค
เสียงมันโยนของอ่ะ
อืมไม่ได้ยินแต่ว่า หาไม่เจอ โอเคไม่มีกดออก
อุ้ยอ๋อ
เราไม่มีอะไรใช้บ้างนะ
ไม่ม
เราไม่
ี
thermo กับอันนี้
พวก
อี เอ็ม เอฟ
thermo อีเมลสองอย่างใช่
สองอย่างเลยเหรอ
ใช่
ใช่ใช่
โยนของอีกแล้ว โอเคเปิดประตูนี่
ปิดประตู
เปิดประตูขวา
วีวี
ไม่มีรอยนิ้วมือ แต่มีควันอยู่เนี่ยแต่ควันอยู่ห้องขวา
โอเค เฮ้ยมันย้ายห้อง
<laughs> ควันอยู่ห้องขวา
มันย้ายห้อง
ไปครับไปครับ
ใช่หาแล้ว
ไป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 
ใช่คอนอยู่นี่
ทำเวลาทำเวลา
ยังดีนะแม่งอยู่ข้างๆเสร็จแป๊บเดียว
ขอเปิด ขอเปิดไฟก่อนแป๊บนึง
สมุดวางให้แล้ว
ทำไมผีต้องอากาศเย็นอ่ะผีอากาศร้อนไม่ได้เหรอ เดี๋ยวเบนซ์ออกมาก่อนดิให้นกมันถามมัน ตอบเนี่ย
โอเค nice กล้องเอาไปยังยังเนาะ
เฮ้ย อ๋อวิทยุนี้ เสียงอะไรวะ ไม่มีไฟแช็กว่ะมันดับข้างในอะ
หมดยังอ่ะเหลือตะเกียงอีกที่มันยังติดอยู่ปะ
เหลืออันเดียว
เอาหยิบตะเกียงไปจุดตะเกียงดิ
ได้อะ
อืม
ได้
เฮ้ยจริงว่ะ เอางี้ไฟแช็กก็หมดประโยชน์แล้วดิ
ก็ถ้ามันเป่าหมด
ไอ้เหี้ยถ้าถ้ามันดับหมดมันเอาไหนต่ออะ
ไม่มีกะโหลกด้วย
โอ้มันดับดับที่มือมึงอะเออเห็นแล้ว
อ๋อก็หรอ
แต่มันมีกล้อง
นี่คือกล้องอะไรอ่ะกล้องหน้าบ้านเหรอโอ้ยเหี้ย
แต่มันก็ไม่รู้จะถ่ายรูปไปทำไมในเมื่อมันเป็น challenge
เนี่ยไปเอาไปถ่ายอีกโหมดนึงได้เยอะกว่านี้ <laughs> ถ่ายโหมดเหี้ยนี้ไร้สาระอย่าเอาผ่านก็พอละ
แค่ตอบผีถูกก็พอละหัวเนี่ย มึงว่ากูควรจะเสี่ยงตายเข้าไปดูดอทข้างในปะ
นี่ดูอยู่ในดอทละ
โอเคได้ไหม
ดูบนรถก็ได้
อืม
ดับ
โอเค
ตะเกียง
หน้าที่กูว่ามีแค่จุดตะเกียงกับฟัน ไอ้นี่ พาราโบลิก
เติร์ดมันต้องลด sanity นะมัน มันมันนิ่งมากเลย
อืมงั้นเดี๋ยวกูปิดไฟให้ก็ได้
คนในบ้านกับคนอยู่บนรถแม่ง <laughs> พอๆกันเลย
โอเคเดี๋ยวปิดไฟละปิดไฟละ
หึ
โยนของอะไรเงี้ย
ไม่ไม่อ๋อโยนของนึกว่าดอท ดอทดอทดอท
ดอทอ่ะ
เลดเป็นโอ้โหใช่ใช่ดอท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 
โอเค
ตอนแรกก็นึกว่าของโยนดอทดอทเป็นผีตัวผู้ชายผอมๆแห้งๆแล้วก็ถือเคียวนะผีอะ
เชียร์มีเดียวเจนกูไปละ
ใช่
<laughs>
โอ้ยตัวธรรมดามาเลย
โอเคกูขอไฟแช็กได้ปะโยนมาให้หน่อย
นะ เดี๋ยวไปฮะ จะไปนั่งฟังเสียง
สรุปมันมีดอทใช่ไหม
มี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 ดอทชัวร์ละนี่นั่งดูอยู่
เชี่ยมีเวทในตัวเวท
โอ้กว่ามันจะให้ดอท
ขอบคุณครับ
กว่ามันจะให้ดอท
ไอ้เหี้ยลืมเอาไฟบนหัวมา ทางแม่งวะ
เอาที่นี่แอบได้อีกแล้วสุดยอดเลย แต่กูอยาก เชื่อถ้าเป็นถ้ามันเป็นเดียวเจนนะที่เดียวที่ปลอดภัยคือห้องครัวเฮียบอกเลย
เออที่ไหนก็ได้แค่เดินไปเรื่อยๆอะวนบ้านอะ
มัน
อย่าเข้าไปห้องตันพออะ
ไม่มีที่วนนะดิที่เหลือคือเราต้องเดินลงไปห้องครัว
ไม่แค่แค่แค่เดินแบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะเขาไม่ให้เข้าห้องอะทางเดินยาวไปอะ มันยังไงมันก็เกิดชั้นสองอะถ้าอยู่ข้างล่างยังไงก็วนไปทันไปไอ้ฝั่งซ้ายอะเลยห้องน้ำไปอะ
เงียบกิ๊บ ปิดไฟนี้ดีกว่าวะ แล้วก็ปิดตะเกียงด้วยอืม
แบบ กูต้องการให้มันแสดงดอทออกมา เมื่อไหร่มันจะโผล่วะเนี่ย ไหนอะไหนอะ อยู่ไหนอะ โอ้ยเหี้ยแม่ง
เจอปะ
หาไม่เจอแม่งมีแต่เงา
มองไม่เห็นเหมือนกัน
ถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทันแม่งมัน
ยังอยู่ในห้องอยู่อะ
อืม ไม่ใกล้ฮันแล้วมั้ง ไซตี้เท่าไหร่ละ
Sanity เหลือห้าสิบ
แล้วเนี่ยรถเยอะปะ
ของนุกเหลือสามเก้าของเติร์ดเหลือสี่สิบหก
เติร์ดอะ แปลก
ทำไมนุกมันมันลดเยอะกว่าวะ ตะเกียงก็อยู่ตรงนั้น
ๆกดอีเวนต์ใส่อะ
มันโดนอีเวนต์ด้วยไงเมื่อกี้
นี่กำลังสงสัย Phantom อยู่เนี่ย
แฟนทอมเปล่าเพราะว่านุกมันเจออีเวนท์ทีเดียวแล้วมันหลอนไปเลย
รออยู่ กำลัง รอดอทอยู่เนี่ย
เป็นไปได้ อืม
ดอทแม่งไม่โผล่ทีเนี่ย
นุกเจออีเวนต์อะไรตะเกีย แห่เหรอ
มันมีแต่เงาอ่ะ
มันไม่เห็นตัวเนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่แฟนทอม
ไม่ใช่ ตอบได้เลยเอ้ยรอต้องต้องต้องรอโยไคเดี๋ยวว่า
อะตอบอะไรเรา <laughs> ตอบอะไรวะ
ทำไมนุกถึงรู้วะ
มันเหลือโยไคกะเลดอ่ะ
เห็นเหรอ
ก็มันถ่ายรูปติดไงเนี่ยดูในรูปดิ เดี๋ยวเจนดีว่าได้ง่ายๆรอบเดียวจบ
ไม่มีไม่ใช่เหรอ
มีดิ
อ่ะอ๋อมีนี่วะเฮ้ย
เนี่ยรอฮัน
เดียวเจนมัน ฮันไซนิตี้
น้อย
น้อยมากเลยนะถ้าจำไม่ผิด
สี่สิบ
เออ
ง่ายแล้วเหลือสามตัว เลดก็ไม่น่าใช่อ่ะแต่ก็ยังไม่ตัดทิ้ง ถ้ามันทันนี่จะลอง test โยไคไปเลยอะ ถ้ามันไม่ใช่เรียวเจนนะนะจะลอง test ไปเลย เพราะนี่นั่งแอบอยู่อะ
ผีไปไหนแล้วอ่ะ
รอตรงหน้าบันไดเนี่ยมันดูห้องมันอยู่
จริงๆถ้าจะเช็คเลนก็ เอาเซ็นเซอร์ไปวางไว้ด้วย
เออว่ะลืมเลย
วาร์ปมาก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดีอ่ะ
จะแปลแป๊บ
เนี่ยเอานี่ปะเนี่ย เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยเฮ้ยเซนเซอร์อยู่นี่ข้างหลัง
เซนเซอร์อยู่นั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรออีกรอบนี้
เฮ้ยเซนเซอร์อยู่หลังกูเลยดิกี้
เออวาง วางก่อนวางก่อน เออแล้วยืนนี่
โห เหมือนจะเลทว่ะ
<laughs> พูดพูดพูดเอ่อความสามารถเลดปุ๊บเลดเฮ้ยโอเคใช่เลด
พูดปุ๊บมัน ร้อย เลท
ลองล็อกไปวางข้างล่างดิ
ไม่ต้องลองแล้ว
ต้องแดกแล้วนุกมันแดกแล้ว
ไม่ต้องลองแล้ว
เอาเหรอ
มันแดกแล้ว
เกิดตรงนั้นเหรอ
เออดิมันวาบแล้วก็ล่าเลยไง
เอ้า
มันมันหักเลย
มันเออ
โอเค
ตอบกันยัง
มันบิงมันเป็นมันลิกิมารู้เลยเฮียมันบิงเสร็จแล้วมันก็เรียบร้อยเลยเฮีย
ตอบกันยัง ตอบแล้วเนาะ
ภาพ ภาพสุดท้ายที่กูเห็นก็คือวินเอ้ยเบนซ์แม่งเพิ่งเดินลงบันไดไปแล้วแบบ
เออ
แม่งก็เกิดโผล่ใส่หน้ากูเลย
เออกูเห็นซาวเอเ motion sensor ขึ้นตรงนั้นกูก็นึกว่าแบบเออมันมันตามมาเฉยหรืออะไรอ๋อตายเลยนี่หว่า
ไม่ ตายเลย ไม่ตอนแรกตอนแรกมันตามไปแต่รอบที่สองก็ตายเลย
<laughs> โอ้แม่งแล้วก็ไม่เอาเซน sound sensor มาแปะไว้แล้วเออแล้วจะรู้ไหมว่ามันตามมึงไหมไอ้เหี้ย
ไม่แปะแปะแล้วไงพอแปะแล้วก็รู้แล้วไงแต่ก็ไม่ทำอะไรต่อ
เอ้ยงั้นพี่ขอพักก่อนนะ